สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ วันนี้จะมารีวิวลำโพงที่สามารถใช้คู่กับ จอของเราได้นะฮะอันนี้จะชื่อรุ่นว่า MTX นะฮะ TX265 นะฮะจะเป็น ลำโพงแกนแยกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะสามารถใช้คู่กับหน้าจอของเราได้เลยนะครับ จะช่วยในเรื่องของ เสียงที่ดีขึ้นนะครับ จะเป็นลำโพง Component Speaker นะ ซึ่งแยกชิ้นนะครับจะมีลำโพงเสียงกลางและลำโพงเสียงแหลมนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะฮะใช้ กินวัตต์น้อยนะฮะ ซึ่งจะมีค่านี้แค่ 4 โอห์มเองนะฮะ แล้วก็ รับส่วนของ RMS ได้ 65 วัตต์นะฮะ Maximum Peak ที่ 260 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตัวนี้ Designed by USA นะ เป็นแบรนด์ของอเมริกานะตัวนี้ครับ MTX นะฮะ นี่เปิดกล่องมานี่เป็นของแท้นะครับ จะมีใบรับประกันให้ 1 ปีนะฮะ โดยตัวแทนจำหน่าย นะครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีส่วนของ ฝาลำโพงมาให้นะครับ ก็เจอส่วนของฝาลำโพง นะตัวนี้เป็นตัวครอบลำโพงและมี tweeter นะฮะ ด้านบน เป็นตัวบอกเสียงแหลมนะฮะ นี่นะเขาให้ ตัว ลำโพงมาค่อนข้างใหญ่นะฮะเปิดตัว จะมีฝาครอบให้นะครับ ตัวนี้เป็น สวยงามมากนะฮะ MTX เนี่ยเป็นลำโพงขนาด 6.5 นิ้วนะฮะ ซึ่ง ในการเลือกลำโพงนะฮะ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะฮะ จะให้กำลังเสียงที่ดีมากนะตัวนี้เป็นเหมือน เป็นยางนะฮะ กรวยเป็นเหมือนเซรามิกนะฮะ เคลือบมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ส่วนของแม่เหล็กนะฮะ ใหญ่มากนะฮะ 6.5 นิ้ว นะครับผม ถ้าใส่ คู่หน้าเข้าไปนะฮะ ผม อยากได้ยินเสียงมันมาก เดี๋ยวผมจะมีการ test เสียงให้ดูด้วยนะฮะว่าเสียงเขาเป็นยังไง นะครับ มาดูในส่วนของ tweeter นะฮะ tweeter นี้จะเป็นขนาด 1 นิ้วนะฮะ ซึ่งเราไว้ติดส่วนของ ด้านบนนะฮะ เนี่ยฮะ สวยงามมากนะฮะ MTX Audio นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของการให้เสียงแหลมนะฮะ แก่ คนฟังนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามมากนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจตัว MTX นะฮะ สามารถมาลองฟังได้นะฮะ ที่ Android Auto Thailand นะครับผม เดี๋ยวเราจะมีใส่ เข้ากับส่วนของตัวจอของเรานะฮะ แล้วมาลองฟังเสียงกันนะว่ามันจะดีขนาดไหนครับผม ก็วันนี้มาส่วนของ UnBOX ให้ดูนะครับว่า MTX ของแท้เป็นยังไงนะครับตัวนี้ นะครับผม ขอบคุณมากครับ